งานสถาปนิก หกแปด นอกจากมีวัตถุประสงค์ของการเป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงผู้คนทั่วโลกในแวดวงสถาปัตยกรรม ทั้งยังเป็นสื่อกลางในการจัดแสดงงานออกแบบ วัสดุ ก่อสร้าง การให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง เทคโนโลยีนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับวงการสถาปัตยกรรมระดับนานาชาติ รวบรวมผู้ประกอบการแบรนด์ชั้นนำของไทยและต่างประเทศ มาจัดแสดงบนพื้นที่เดียวกัน ที่ใหญ่มากถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ตารางเมตร ทั้งนี้จากความน่าสนใจของการจัดแสดงนิทรรศการ กิจกรรมเสวนาให้ความรู้ และสินค้าบริการที่ครบวงจร คาดว่างานสถาปนิก หกแปด จะได้ผลตอบรับที่ดี มีผู้เข้าร่วมงานกว่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน คน
อ๋อ ก็ ปีนี้ก็เป็นเป็นธีมอ่าที่เรียกว่าต่อเนื่องมาจากการครบครบรอบ เก้าสิบ ปีของสมาคมสถาปนิกจากปีที่แล้วนะครับอ่าเราก็พยายามที่จะ อ่า รำลึกถึงเรื่องเรื่องเก่าๆที่เราเคยจัดมา อย่างคราวนี้เนี่ยจะเป็นการจัดงานครั้งที่ เอ่อจริงๆเนี่ยประมาณตั้งแต่ปี สองเก้านะครับ ปี สองเก้า เนี่ยอาจจะไม่ได้จัดครบทุกปีเนี่ยแต่ว่าถ้าเทียบจากปี สองเก้า เนี่ยปีนี้ปีหน้าก็จะครบ สี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าทบทวน ทิศทางเนี่ยนะครับว่า อ่าที่เราเคยผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับ เรามีของดีๆสิ่งดีๆเยอะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ความเอ่อแปลกใหม่เอ่อมุ่งหน้าไปสู่ความ global เนี่ยนะครับก่อนก่อนที่เราจะไปสู้กับกับเอ่อ global เขาเนี่ยเราลองพิจารณาว่าอ่า เราเคยมีอะไรดีๆมาก่อนบ้างนะครับ ก็ก็ก็จะกลายเป็นทิศทางที่เราจะตอนแรกก็จะคำ เอ่อรำลึกถึงหรือว่าทบทวนดูเกี่ยวกับ งานสถาปัตยกรรมเก่าๆ ไม่ไม่ไม่เรียกว่าเก่าดีกว่านะอ่าสิ่งที่เราเคยเป็นมานะครับหรือสิ่งความที่เราเรียกว่าเป็นภูมิภาคนะครับภูมิภาคของเอเชียเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของเราอย่างเดียวนะครับในความเป็นเป็น tropical ความเป็นมาของเรานะครับ นั่นก็คืองาน ไฮไลท์ปีนี้ อ่า เราเราก็จะมีเกี่ยวกับร่วมมือ
ครับเป็นความร่วมมือของ
ของร่วมใหม่รุ่นเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ๆน้องๆรุ่นใหม่รุ่นเก่าของนักออกแบบทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกเป็น
ครับ
มัณฑนากรเป็นภูมิสถาปนิกเป็น
ครับ
กราฟิกนะครับเป็นผังเมืองนะครับเราจะมาร่วมกันจัดงานนี้ให้เป็นสัปดาห์ของนักออกแบบของประเทศเราที่มาร่วมกันได้ทุกๆนักออกแบบเลยครับ
ครับ ครับ และทุกรุ่นด้วยครับ
อ๋อ อันนี้ในส่วนของผู้จัดงานนะครับ เราคาดหวังว่าตลอด หก วันจัดแสดงเนี่ยจะมีผู้เข้าชมงาน สามแสนสองหมื่น คนนะครับ จริงๆในเรื่องจำนวนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หวังว่าเอ้ยมันจะต้องเพิ่มเป็น สี่ห้าแสน เราอยากจะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มคนในวงการก่อสร้างที่อยากจะตั้งใจว่าให้เขาตระหนักว่าเอ้ยถ้าเขาไม่ได้มางานนี้เนี่ยเขาจะพลาดการอัปเดตแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็มุมมองต่างๆ ที่จะใช้กับอาชีพของเขาเชิญเลยครับ
ก็งานก็จะจัดขึ้นที่ที่ อ่า Challenger นะครับ หนึ่งถึงสาม เนี่ยก็เรียกว่าเป็น อ่า ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ที่ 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 เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ใน ในความสามารถของผู้จัดก็มีเกินนั้นเนี่ยนะครับ แต่ว่าในสถานที่ที่เราทำได้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็คือต้องเป็น Challenger ทั้ง สาม ฮอลล์รวมกันนะครับ ก็จะเกิดขึ้นในระหว่างที่วันที่ เอ่อ ทุก ทุกครั้งนะครับ ก็คือ เอ่อ สิ้นเดือน ช่วงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ สิ้นเดือนเมษาเนี่ยจะข้ามไปถึง เอ่อ ปีนี้จะข้ามไปเยอะหน่อย ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษาไปจนถึง สี่ พฤษภานะครับ ก็ ก็อีกไม่นานแล้วครับ ครับ